อ๋อ
งูสวัสดิ์มันปวดขึ้นเพราะว่าติดเชื้อไปประสาทมัน อยากไปทางไหนเขากำลังเกลียด
เนี่ย
พวกฉันก็ไม่กล้าไปซื้ออะไรไม่กล้าไปร้าน
คุณยายชื่อว่าไงคุณยาย
แจ๋ว
ชื่อแจ๋ว
คือเก่าคือเก่า
คือเก่า
ลูกชายน่ะที่ทำจังหันไปซื้อถั่วโลนึง
อืม
เขาบอกว่าถั่วไม่มีมาขาย
อืม
ละไปซื้อเลยนะบอก
อืม
รถเขาวิ่งถมเถไม่ต้องไปซื้อร้านมัน
อืม
โอ้กะครับ แม่ไม่ต้องไปแคร์ใครแม่จะเอาอะไรเอานั่งตังกัน
ได้ที่ในเมือง
ไปซื้อไปซื้อในโน่นแหละไปซื้อในตลาดนั่นแหละผู้ดาดผู้อะไรเอาก็มีมาตั้งแต่ช่วงที่
อืม
อันนี้เบอร์ของไทยสองสองสองใช่ไหม
เล่นอยู่บ้านจิ๊บ
ที่ไม่ไม่ไปเล่นกับเพื่อนเหรอ
อะไรทำไมไม่ไปเล่นกับเพื่อนเพราะอะไรลูก ไม่ไปเล่นกับเพื่อนเพราะอะไร
เพื่อนเขาให้เล่นด้วยไหม
ให้เล่นได้
อ่าให้เล่นด้วย เออให้เล่นเล่นด้วยนะเล่น
มีบ้านน้องมาร์คแล้วก็ของยายแล้วก็ของพี่ชาย
ลูกมีทั้ง
ก็อยู่ลำบากใจ
ลำบากยังไงล่ะเมื่อเมื่อเขา
ไปไหนไม่ได้
เอ้าแล้ว ก็มันไม่มีแล้วนี่
จ้ะแต่เขาก็ไม่รับเขาบอก มันต้อง ฟังผลต้อง สี่สิบห้าวันหรือสองเดือนเขาบอกถึง จะจะใช้ชีวิตปกติมันเข้าได้
เอา ทั้งทั้งที่ตรวจแล้วไม่พบนี่เหรอ
จะ
เอาแล้วก็เขาไม่ให้เราเออ
ไม่ให้เข้า
ไม่ให้เข้าเข้าบ้านไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้าไม่ให้ซื้อ
เดี๋ยวบ้านเขาก็ประกาศคือกัน
อืมแล้วผู้ใหญ่บ้านผู้นำเขาว่าไง
เขาก็ประกาศ
ประกาศว่า
ไม่เป็นจ้ะ
อืม ทั้งทั้งที่ว่าไม่เป็นแล้วนี่ดิ
จ้ะ
ถึงเราคิดยังไงครอบครัวเรา
ยายน้ำคุณจิมขุนทดเนาะ
มันก็มีผลกระทบหลายอย่าง
จิมขุนทดกิน
ทำมาหากิ
จ้อยเนาะกินเนี่ย
อีกอย่างหนึ่งก็ เด็กน่ะมัน
กินเนี่ย
ไปเล่นกับใครเขาก็ไม่เล่น
กินกินข้าวนะ
แม้แต่พ่อ แม้แต่พ่อไอ้ลูกไปเล่นกับใครเขาไม่เล่นเหรอ
จ้ะไม่ให้เล่นเลยเมื่อวานข้างบ้านเรียกบอกอย่าให้ข้ามมานะ ที่จริงที่จริงฉันก็ไม่ไม่ไม่พาไปเล่นบ้านใคร
อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิของเรา นะ
วันนี้แล้วก็ตั้งแต่เมื่อวานวันวันที่ทางผมให้ทางนายแพทย์สาธารณสุขได้แถลงข่าวในรอบนี้แล้ว วันนี้
ตัวอย่างมาแล้วส่งตัวอย่างมาไม่ครบ นะในวันศุกร์ฝรั่งคนนี้ก็จะพักอาศัยอยู่บ้านหลังที่หนึ่งเนี่ยนะครับ แล้วก็หลังที่สอง
เตรียมบัตรประชาชนอะไรป้าอย่าลืมอย่าลืมบัตรประชาชน
ไม่ได้ไม่เข้า
เขาไม่ฟังอ่ะ
บอกบอกบอกเฉพาะทุกเชือกออกไป เออ ฮะ กี่มันพุ่ง
ว้าว